สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กไปงานวันเกิดน้านุ่นเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีภาพข่าวต่างๆ เนี่ย บอสบิ๊กก็โพสต์ในส่วนของพี่เบิ้ล ปทุมราชนะครับ มาชนแก้วแล้วก็มาหอมแก้มครับพี่น้องนะครับ ก็มี FC หลายคนหลายท่านก็เข้าไปชื่นชมนะครับ ว่าเป็นพี่ชายที่แสนดี รักน้องนะครับ นั่นละคนเฮาคนดีมีแต่คนฮักคนหอมเด้อ ฮักกันไว้ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ก็มี FC บางท่านบางคนครับ เห็นต่างกันนะครับ บางท่าน ท่านนี้ก็บอกว่า น้องบิ๊กอย่าอยู่ในสังคมแบบนี้ เป็นห่วงอนาคตค่ะ ป๊าด พี่น้องนะครับ สังคมแบบใดน้อพี่น้องนะครับ ก็คือว่าช่วงหลังสองมื้อมานี่ลาวไปงานวันเกิดนะครับ ของเจนนี่นะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับพี่น้อง แล้วกันน้านุ่นเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการดื่มนะครับพี่น้องนะครับ FC นะครับ แล้วก็อินฟลูต่างๆ เนี่ยนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ มีพี่วิลเลียมพร้อมพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็ได้พ้อกับพี่วิลเลียม แล้วก็ได้ทำความรู้จักกันเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ โอ้ย สองคนนี้มาพ้อกันเนี่ย มีแต่คนเก่งๆ หัวธุรกิจทั้งนั้นครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC บางท่านเนี่ยก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยห้ามอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่า FC ท่านเนี่ยหมายถึงหยังนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้เมมนี่บอกว่าเห็นด้วยนะคะ คอนเทนต์ก็เป็นภาพที่ไม่น่าทำนะครับ ก็คือว่าเป็นภาพที่ดื่มนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็หอมแก้มกันประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ FC อาจจะมองว่าเป็นการดื่มบ่อยหรือเปล่า อันนี้บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานสังคม พบปะสังสรรค์กันเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง คนดังมาพ้อกันนะครับ สนิทสนมกันก็ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ท่านนี้ก็อาจสิมองแบบเรื่องการดื่มหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับ แต่ว่า FC หลายคนก็บอกว่าน่าฮักนะครับ บอกว่ารักกันดีน่ารักมากนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอย่าทิ้งกัน บางคนก็อยากให้เบิ้ล ปทุมราชมาขึ้นกลุ่มปิดพร้อมครับพี่น้อง ป๊าดนะครับ แล้วก็ได้อีกประเด็นหนึ่งคือได้พ้อพี่วิลเลียมครับ บอสบิ๊กก็ได้จับมือนะครับ แล้วก็ได้สนิทสนมกันเป็นพี่ชายที่แสนดีเรียบร้อยครับพี่น้องนะ สองคนมาพ้อกันนี่ โอ้โห อันนี้บอกเลยครับพี่วิลเลียมเนี่ยเพิ่นขายของเก่งครับ บอสบิ๊กก็ขายของเก่ง บ่แน่อาจจะได้มาขายของด้วยกันก็ได้ครับพี่น้องนะครับ นี่แหละเอาเขาเรียกว่างานสังคมครับพี่น้องนะครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยดื่มดุ เป็นภาพลักษณ์ที่บ่ดีเนี่ย อันนั้นบ่แม่นดอกครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าลาวกินเฉพาะงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคมเท่านั้นครับพี่น้อง ลาวบ่แม่นว่ากินแล้วเสียการเสียงานนี่ บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ ต้องแยกกันเด้อครับพี่น้อง กินแล้วเสียการเสียงานอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้อง อันนั้นไม่น่าทำนะ แต่ว่าลาวกิน เพื่อสังคมนะครับ เพื่อทำความรู้จักกับคนดังต่างๆนะครับ เพื่ออนาคตจะได้ดีลงาน จะได้เป็นพาร์ทเนอร์กัน เผลอๆได้ทำงานทำธุรกิจร่วมกันพร้อมครับพี่น้องนะครับ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น FC เนี่ยบ่ต้องเป็นห่วงลาวครับทุกท่านนะครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกเล่าให้ฟังเด้อนะครับ อย่าดราม่าครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเห็นมีคอมเมนต์ไปดราม่านะครับ บอกว่าอย่าเข้าสังคมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตกใจครับ บ่แน่ใจว่าความหมายว่าอย่างไรนะครับ ทุกท่านเห็นแล้วเนี่ยมีคอมเมนต์ว่าจั่งใดครับ ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ